พ่อจ๋า
ตามไปเลยค่ะตามไปเลย
เอา
มัน
พักสักนาทีแล้วก็พอแล้ว
บ่ได้อยู่บ้านเดียวบ่ได้อยู่บ้านนี่อันนี้พ่อนี่เฮ้ยเขาบ่หนาวมากเลยเนาะหนาวจะมาเอาอยู่พี่เนาะตัวนี้ ของเราได้นี่
เงินของของของเพื่อนน่ะ
ถือเขาไปนะ ก็ก็ก็
สวัสดี
พี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย
พาพระเอกนะคะ
ผิดทางผิดทางผิดทางติดผิดทาง
คุณอ่ะ พ่อเราพ่อเขาเป็นดาราเด้พ่อเป็นดาราเชิญพ่อตรงกลางครับเอา อัน พี่น้อง ว่า ไอ้เจ้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อพ่อพ่อหลายปีเจ้ามีความรู้สึกยังไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้านั่งก่อนไปยัง
เออนั่ง ยังเสียนพากันมาจังเลย
ว้าว มีบ้านพระเอกนะคะ
พี่น้องตื้นเต้วตื้นเต้วตื้นเต้วพี่ฮอตไปไปทางโน้นก็ได้ครับพี่ฮอต
เขาคือส่วนกันเป็นสี
บังบ่ลูกบังเอาตะกร้าลงก็ได้
แค่นั้นเลยทางโต๊ะคุณ เอาไปสั่งมาเสียวอยู่แม่
เอาหมวก
วันนี้ครับผมมีโอกาสมาถามข่าวเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่ามาหาพ่อนะครับ บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นครับ บ้านระเบียบวาทศิลป์นะครับผม
บ่ใหญ่ปานใดหรอกพ่ออยู่นี่แหละ
เอาไอ้เอาเบาน้ำพอเบิ้ง
แต่ยังบางหันคือบอกแวะแวะแวะ
ไปแจ้งว่าเขาเป็นสั้น
วันนี้มา จะไปคือเป็นสั้นๆเป็นโลดว่าถือเป็นจังได จ้ะลูกเต้าบ่ได้มาเยี่ยมมายามพ่อ
อีหลีเลยล่ะ
โอ้แล้วนี่สิเข้าปีที่สามแล้วตั้งแต่
อ่าตั้งแต่โรงพยาบาลไปเนาะ
แม่นครับ
ตั้งแต่โรงพยาบาลไปอยู่บ้านใหม่ครับบ้านบ่โจ
ครับ
ๆผมมาลูกไงสองคนเหรอ
เอออย่าว่าลูกสองคนเราก็พ่อก็จมอยู่ยามนั้นสิมาหาพาลูกพาหลานมายามพ่อเนาะสิได้หาคนบ่จังสิมาพ่อพ่อสิยังบ่ซั่นดอก
แต่อัน บอดกับบ่ท่านได้ไปหาพาน้องเพชรไปจักเถื่อ
เออแต่อยู่ห่างกันได้ว่าติ
ครับแม่นครับยาวเลย ยากครับบัดแฮงมีผู้ที่สองแฮงยากกว่ากว่าเก่าอีกครับนั่นล่ะ วันนี้ได้ยินไอ้ท็อปว่าสิมา ผมก็เลยห่วยให้อ้ายไปนำนักเรียน <laughs> ทีนี้เลยได้ถือโอกาสพากันมามาเยี่ยมมายามพ่อมาไหว้พ่อพอดีครับ
พอดีแล้วพอดีเลยก็ก่อนสิเปิดวงเนาะอ่าเปิดวงไปแล้วก็สิยากไปยากมัน อันนี้ก็บ่ถือว่าไกลกันดอก แต่ยังดีว่า เออ แต่ว่า ลูกไปแล้วก็ก็บ่ได้ก็คือติดตามกันได้ทางเพจทางหยังอะล่ะกำลังใจกันทางเพจทางเฟซทางหยังเป็นบางครั้งก็บ่ได้ว่าได้เบิ่งตลอดหรอกลูกก็สิยากงานลูกเพราะว่าทั้งงาน โซเชียลทั้งงาน เวทีทั้งงานหลังเวทีก็เข้าใจว่าเพิ่นยากอยู่ทั้งงานครอบครัวอีกครับแล้วก็เคยบอกเพิ่นแต่โดดแล้วล่ะว่าพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานมายามแหน่ ก็จนว่าเขาอนุบาลได้แล้วเดี๋ยวนี้
อนุบาลสอง
อนุบาลสองแล้วบ่อืม ก็
ผู้ใหญ่
ดีใจที่ลูกมาเยี่ยมมายาม
ครับ
เพราะว่าก็เป็นก็คือจังพ่อเคยบอกว่าเป็นพระเอกหมอลำที่อ่านิสัยดีตามฉายาเพิ่นล่ะฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ครับ อันนี้ก็ตามที่ไปอ่าคนอื่นเล่าให้ฟังดอกว่าพ่อก็บ่ได้ยินเองดอก
ครับ
ไปไสก็บ่เคยเว้าพื้นพ่อดอกบ่ว่าพ่อบ่ดีจั่งซั้นบ่ว่าพ่อบ่ดีจั่งซี้เที่ยดอกว่าแต่อันนี้ก็คือคือบอกล่วงหน้าอยู่อันนี้ก็ได้สิไปไสมาไสก็บอกกล่าวกันอันนี้ก็บอกกล่าวกันอยู่แต่ว่าหั้นบ่บอกบอกบ่บอกหมู่บอกพวก
<laughs> บอกก็พอ
<laughs> บ่คือ
บอกพ่อหม้องมันแล้วเนาะ
บ่เออบ่องบ่องมันแล้วก็อยู่ไสก็ลูกพ่อคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าวงการนี้มันมันบ่ได้กว้างเนาะมันบ่ได้ว่าดังแล้วเจ้าสิได้บินออกจากประเทศไทยบินออกจากขอนแก่นบินออกจากสารคามบินออกจากกาฬสินธุ์มันบ่แม่นซั้นวงการนี้มันมันอยู่จั่งซี้หมุนไปอยู่จั่งซี้มื้อวานนี้ก็ไปหาไปพ้อพ่อวีไปพ้อพ่อสมจิตพ่อ
บ่บอก
ครับ
บอยพ่อนกพ่อแม่นกพ่ออาจารย์เอคือสรุปแล้วมันวงการเรามัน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 อยู่มันเป็นวงล้อเนาะ
ครับ
แล้วแต่ว่ามื้อใดมันสิวนหาพ้อกันกับผู้ใดแหน่นั่นล่ะก็เลยก็ว่าคือสิ่งที่ผู้บริหารหรือพ่อพ่อผู้สร้างมีความสุขน่ะคือเห็นลูกเติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าบ่ว่าจะเป็นสายงานใดก็ตามสร้างบ่เคยว่าลูกออกไปแล้วสิไปรอสมน้ำหน้ารอเหยียบรอยำอันนั้นบ่แม่นนิสัยพ่อเราบ่เคยบ่เคยคิดมีแต่คิดว่าเออลูกกูนั่นดังนั่นนี่แท้น้อมีแต่คิดจั่งซั้นคือคิดแต่ว่าว่ามื้อหนึ่งข้างหน้าอันนี้พ่อพ่อพ่อหลับตาคิดซื่อๆเนาะโอ้หาลูกกูได้ดีเบิดหาลูกกูดังเบิดมื้อกูตายเขามาตุ้มมาโฮมกันกูคือสิมีความสุขแท้พุ่นเด้คิดไปพุ่นเด้ <laughs> อ่าก็ขอให้ลูกอ่าเจริญรุ่งเรืองไปหน้าละตั้งอกตั้งใจมาแล้วก็ก็ขอให้คนหุ่มคนหอมคนนิยมสมพรเงินไหลของทองไหลมาบ่พอใดก็ได้บ่พอมีก็มีก็ขอให้เป็นที่รักของอ่าคนที่ยังฮักในศิลปะการแสดงในด้านการร้องการรำหรือการแสดงของลูกๆก็บ่ว่าจะเป็นอ่าคำแคนบ่ว่าจะเป็นอ่าท็อปบ่ว่าจะเป็นฮ๊อดดี้ก็ให้ <coughs> พ้อแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อลูกเด้ออ้าวนั่งมาถ่ายรูปกันบัดถ่ายรูปนิ่งภาพนิ่งลูกยับเข้ามาแค้น
ไป
เดี๋ยวกล้องที่ไทยอ่ะ
เอาแขวก็ได้หนึ่งสองโอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ตกลงออดประจำอยู่กับไผ เอื้อนใส่ได้ทุกหม่อง
อยู่
อยู่ในบ้านหลังนั้นล่ะ
อยู่
ปกติเป็นของบอสหรือของมันเฮีย
ทั้งสองเลยครับ
ทั้งสองอ๋อ
แต่ว่าจะช่วยเฮีย เฮียหน่อยเยอะแล้วก็
อ่า
บอสโจก็ช่วย
บอสอ่าบอสบอสแกก็บอสโจเราก็เก่งแล้วเนาะ
ใช่ครับก็ก็ช่วยทำถ้า เอ็ม วี อะไรที่ง่ายๆก็ผมก็จะเป็นคนทำแล้วก็ประสานหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างแล้วก็หลักๆเลยก็จะมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่า อื
แล้วก็ประสานงานให้กับน้องๆนะครับ
ม ครับครับเพื่อให้จ้าน้อยโชว์ เติบโตแข็งแรงก่อน อ่า
บัดนี้อั่น ตลกบ่ยังเหลือจักคนบ่พ่อ
ตลกบ่ โอ้
บ่ง่ายบ่
นี่แล้วเขาว่าขาดฤาษีได้ล่ะ
พ่อดมยาแล้ว
<laughs> เขาว่าขาดฤาษีได้ล่ะ บ่แม่นบ่แม่นมีฮอดหลวงพ่อติเขียนไว้หั่น
อันของของเราบ่ครับ
แม่น
แม่นพ่อแม่น
บัดนี้บรรจุไผหลวงหลวงพ่อบัดนี้
โอ้ไอ้เบสเด้
ติ
ไอ้เบส คันให้หลวงตาจิ๋วเลาสิเล่นอยู่อยู่บ่ล่ะ
อ๋อเราก็ได้เบิดล่ะมันเสริมได้เบิดล่ะเทั้งหลวงตาหลวงเณรได้เบิดนั่นล่ะ
อยู่พู้นคันบ่มีก็ลูกรับเละเลย
อืม ได้อีหลีไปลำเพิ่น
ก็ ใช้คำว่าซึมซับซะเถาะ ซึมซับไปเรื่อยเรื่อย
ลำ
เอาจริงๆแล้วลูกต้องได้มาแต่นำพ่อวีพุ่นเด้ลำเพิ่น
ลำให้พ่อฟังแหน่เป็นหยัง
ก็ ลำเพลินนี่
ลำเพิ่นบ่ทันร้อย
บ่
ครับ
คือว่าเนาะครับ บอสเลาสิเน้นไปทาง
เอ่อทาง
ทางเต้น ทางเต้ย ทางม่วน
เอ่ออ่า
บัดทีนี้ เพิ่นบ่ค่อย อั่น
เพิ่นอีหลีนี่บ่ทันได้บ่ทันได้ถึงแก่นว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ ก็เลยบ่ทันถึงแก่นเท่าแต่เท่าซุมื้อนี้ล่ะ
อืม
ครับ คันสิให้ว่าไปแล้วยังสู้ ซุมน้องน้องบ่ทันได้อยู่
ว่าเฮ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 าบ่ได้คิดว่าเฮาสิไป ให้มันฮอดแก่นปานนั้นอีหลีว่าติ
ครับ เพิ่น เพิ่นก็ มันหลายเนาะอยู่หั้นทีนี้ก็
อืมอืม
การทำงานของเพิ่นก็ ก็บ่ได้ บ่ได้เน้นลำเรื่องครับ
อืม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 
ครับมันก็เลยกลายเป็น
แต่ว่าปีปีปีนี้ก็คิดว่าสิลำเรื่องแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แม่นบ่
บ่ทันได้เก่ง
แม่นครับ
แม่นครับ นี่แหละครับนี่กำลังมาหัด
อืม
เป็นเป็นเป็น
อีกนี่
อืม
เป็นนั่นชัดเจน เป็นเอกลักษณ์บัดนี้เพิ่นว่าเป็นเอกลักษณ์
ของ
ของสองวง
อืมอืม
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้
หมายถึงว่าไผมักสะเดิดมัก
ครับ
มัก
อค่ะเดี๋ยว
ม่วนมักเต้ย
ลำ
พี่น้อง
น่ะให้ก็เป็นของ
ก็ไปดูสกู๊ปนะคะเดี๋ยว
ทีมวงใหญ่
อ่า
ทางเราสิตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งค่ะเดี๋ยว
ครับบัดคันไผมักฟังลำแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าในทำนอง
สังวาส
ให้เบิ่งนำพอ
ลำเพลินก็
ทำนอง
เป็นน้ำ
คือเป็น
ลำเพลินอ่า
จิ้มนะคะพี่น้องอ่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะ
อืมอืมดีดี
เป็นสองทางเลือกให้สำหรับเจ้าภาพครับ
คะสวัสดีค่ะ
อันอันนี้บ่